ชาวต่างชาติรีวิวสนามบินเสียมราฐแบบไม่จกตา เงียบเหงาเหมือนเมืองผี สงสัยมีแค่เที่ยวบินเดียวค่ะ ภายหลังจากเรื่องฉาวนะคะ จากประเด็นผู้โดยสารสาวรายหนึ่ง โพสต์คลิปแฉความผิดปกติของเครื่องชั่งน้ำหนักกระเป๋าที่สนามบินใหม่ ท่าอากาศยานนานาชาติเตโช โดยเธออ้างว่าน้ำหนักกระเป๋าเนี่ยเกินจริงถึง สี่ กิโลกรัม ทำให้ต้องจ่ายเงินเพิ่ม ทำเอาชาวเน็ตกัมพูชาเสียงแตก เพราะว่าสาวที่ออกมาแฉก็เป็นคนกัมพูชาเหมือนกัน โดยชาวเน็ตเขมรนะคะ เขาก็ตั้งข้อสงสัยกันว่าการโกงเนี่ยเป็นการโกงโดยสนามบินโกงผู้โดยสารหรือเปล่า ไอ้ความอับอายนี้คุณผู้ชมมันก็เริ่มขยายวงกว้างข้ามประเทศ จนทำให้หน่วยงานการบินพลเรือนกัมพูชาและรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศทนไม่ไหวอับอายเหลือเกิน ออกโรงโต้ทันควัน ยืนยันว่าเครื่องชั่งแม่นยำได้มาตรฐานสากล พร้อมกับท้าให้มาตรวจสอบเพื่อความโปร่งใส แล้วถ้าใครยังไม่แน่ใจให้พกเครื่องชั่งมาเองได้เลยค่ะ
បងដែលនៅប្រទេសអាមេរិកគឺដឹងហើយថានៅពេលដែលយើងមកពួកយើងគឺថ្លឹងអីវ៉ាន់យើងថ្លឹងយើងប្រើអញ្ជីងអញ្ជីងដែលយើងថ្លឹងហ្នឹងគឺហាសិបគីឡូត្រូវតែយើងយើងកេះក្នុងមួយកេះគឺយើងដាក់បានម្ភៃបីគីឡូចាអញ្ចឹងបទពិសោធន៍ខ្ញុំពេលយើងមកពីប្រទេសអាមេរិក។
นอกจากนี้นะคะ ล่าสุดยังมีเคสใหม่เกิดขึ้นที่สนามบินอีกแห่ง อย่างสนามบินนานาชาติเสียมราฐแห่งใหม่ แต่ไม่ใช่การโกงนะคะ เป็นการหลอกที่ไม่ได้หวังเงิน แต่หลอกผีสร้างบรรยากาศวังเวงให้ใจสั่นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่ามีชาวต่างชาติค่ะ เดินทางมาลงที่สนามบินเสียมราฐ เพื่อที่จะไปเที่ยวนครวัดนครธม แต่ปรากฏว่าลงเครื่องมาแล้วทึ่งกว่าที่คิดค่ะ เพราะว่าอดใจไม่ไหวจนต้องอัดคลิปรีวิวลงโซเชียลสักหน่อย โดยหนุ่มชาวต่างชาติคนนี้บ่นอุบเลยนะคะว่าสนามบินนานาชาติแห่งใหม่เสียมราฐเนี่ยเงียบเหงาเหมือนเมืองผี เหมือนมีเที่ยวบินเดียว ทำไมมันเงียบเหงาแบบนี้ค่ะ นี่นะคะคุณผู้ชมก็จะเอาคลิปมาให้ได้ชมกันสักหน่อยนะ ขนาดพนักงานประจำสนามบินคุณผู้ชมยังไม่เห็นในคลิปสักคนเลยค่ะ
This airport's like a ghost town. No one here. I think there's only one flight now. Look how empty it is. Feels quite weird, to be honest.
It's quite nice though.
ถึงอย่างไรก็ตามนะคะ ผู้ชมก็ขออวยพรให้พ่อหนุ่มต่างชาติคนนี้นะคะเดินทางปลอดภัยทั้งทริป ไม่เจอคนเขมรหลอกเงินก็พอค่ะ ส่วนขากลับก็อยากแนะนำนะคะ ให้ไปขึ้นเครื่องที่สนามบินนานาชาติเตโช เพราะเป็นสนามบินเปิดใหม่ อาจจะพบเจอผู้คนได้บ้าง ไม่วังเวงเท่าสนามบินเสียมราฐค่ะ